สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกนะครับ ก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการนะครับ ก้าวสู่ปี เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็ขอให้มีความสุขร่ำรวยกันทุกคนนะครับ วันนี้มาหายิงปลาครับ กับมาเลาะห้วยยิงปลาช่อนน้อยนะครับ ก็บ่ได้ไปบึงเก่านะ เพราะว่ามันลมหลายนะครับพี่น้องครับ ก็ซัดตัวแรกไปแล้วนะครับ มานั่งรออยู่นี่น่าจะมีอีกอยู่นะครับ ก็รุ่นนี้แหละครับ รุ่นด้ามมีดนะครับ ปลาเกลือตากแดดนะครับ ก็ดีกว่าซื้อกับข้าวนะครับ <laughs> ช่วงนี้ยังไม่ได้ออกหาผึ้งหามิมนะครับ ก็เลาะยิงปลาห้วยนี่แหละครับ มื้อนี้นะครับ เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมกันว่าผมจะได้จากโตนะครับ บาทแรกก็โอเคอยู่ครับ เดี๋ยวจัดไปพี่น้องแต้มสองครับ กลัวมันหลุด ไม่ใช่พันไปแล้วดิ พันแล้ววะพี่น้องจับกล้องบ่อยเลยครับ มันต้องปรับองศาเนาะครับ <laughs> มันหลุดไปแล้วดิ เฮ้ยอย่าไปฮั่น อ้าวพี่น้อง เดี๋ยวด้วยครับ ปานวิ่งเข้าโตไหม อึบ แต้มสองนะครับ มันก็ ขึ้น เลาะๆเฮ้อนี่นะครับ แบบใดเนาะแบบนี้ โอ้ยได้ย้ายใหม่แล้ววะแบบนี้ เดี๋ยวด้วยครับ ติดไผ่ต้นนี้บ่ โอ้ปลาผมหลุดซะ ฮะได้แล้ว อึ๊บ เดี๋ยวครับ ขึ้นฝั่งก่อน อึ๊บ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  อึ๊บอึ๊บ โอเค โอ้แต้มสองนะครับก็ ตัวหามขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ นี่เด้อพี่น้อง เห็นหมดละ โอ้เก็บหลุดไหม นี่เด้อครับ อันนี้เข้าท้องเลยนะครับ เป็นปลาไซส์ใช้ได้อยู่ ไม้น่าจะแตกไปแล้วไม้นี้ <laughs> ไปครับ อาจจะต้องย้ายหมายหานั่งเลาะไปเรื่อยนี่นะครับ ก็ดูว่ามีตัวก็ ซัดเลยนะครับก็ ดูแบบนี้เลยนะครับ ไปพี่น้องหวังว่าจะโชคหมันหมานหมานปีใหม่นะครับ จัดไป แก้ว กลับมานั่งที่เดิมนะครับพี่น้องไม่รู้ว่าไม้แตกไปหรือยังนะครับ ไปจุดอื่นแสงมันยังบ่ได้นะครับ ห้วยมันโค้งคดไปมันมีร่มนะครับ มันสะท้อนมองบ่เห็นนะครับ แดดมันไม่ดีนะครับมื้อนี้มันบดบด แดดร่มลมตกนะครับ เดี๋ยวดูม่องเดิมนี่เลยนะครับหวังว่าจะมีอีกนะครับ ปลาขอน้อยนะครับ จัดไป มันหลุดไปแล้วดิพี่น้อง เดี๋ยวครับเอากัน โอ้ไม้นี้แจ่มนะครับโอ้ไผ่จวดๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยว หามุมยืนก่อนครับ ย่านปลาหลุดเนาะ องศากล้องได้บ่ ว่าสิเห็นเนาะครับ หวังว่าสิเห็นเนาะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง โอ้อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆบ่ต้องใจร้อน ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวปลาหลุดเดี๋ยวปลาหลุด เคยดึงกระชากมาแล้วเนื้อมันขาดนะครับพี่น้อง โอ้เห็นตัวแล้วครับเห็นตัวแล้ว โอ้คือพันคักแท้ล่ะ ไม่หลุดไปแล้วดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ผมบ่อยากดึงเลยครับพี่น้องครับ เฮ็ดแบบใดดีวะ หมายแตกอีกแล้ว <laughs> โอ้ เดี๋ยวนะครับ ถ้าเราดึง เชือกมาปลามันจะต้องเนื้อขาดหลุดไปแน่นอนนะครับ ย่านหมายแตกกะย่านนะครับแตกกะ เดี๋ยวบ่ได้แต้มนะครับ เราก็ต้อง เอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เอาไม้เขี่ยเอาไว้ได้บ่ครับ อึ๊บ อึ๊บ ไม้นี่ฮ้อนบ่ เอาลุด ลุด มีดกระบอกมา เดี๋ยว ดึงไผ่ก่อนพี่น้อง มาพี่น้อง ขึ้นไปหักไม้ได้มาแล้ว โอ้ไม้นี่ปลาเข้าดีนะแม่ครับ เสียดายไม้แตก บ่เป็นหยัง ดีกว่าเราบ่ได้ปลา เสียล่ะปลา ข้องแบบใดเนี่ย โอ้ตาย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  โอ้อย่าให้ผมได้หำเปียกแต่เช้าเลย นั่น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  โอ้เดี๋ยวปลาขาดเดี๋ยวปลาขาด หอบเดี๋ยวด้วยครับ เอาได้บ่เนี่ยพี่น้อง มันไปพันแบบใด อ่ะส่งคือส่งคือ เออหลุด หลุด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  ผมเป็นปลาหลุดเด้อหลุดจากไม้ โอ้ อึบอึบ โอ้เก็บสีหลุดแล้วพี่น้อง ไม้แตก เฝ้าด้วยครับ ห้อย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 ปลาผมมา กะ โอ้ สามสี่ขีดมาแล้วครับสามขีดตัวนี้นะครับ อืมสวยงามสวยงาม แต้มสามนะครับ เนื้อสิขาดแล้วพี่น้อง โอ้เก็บบ่ได้ครับ ไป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  ไปครับ ก็เดี๋ยวกลับบ้านแล้วด้วยครับพี่น้องครับ ก็ได้ปลาสามตัวเลาะดูมันก็มีปลาอยู่นะครับเป็นปลาน้อยนะครับ ตัวน้อยๆตัวใหญ่ก็มีนะครับแต่มันบุกขึ้นนะครับเดี๋ยวค่อยมาเฝ้าอีก มือหน้านะครับเดี๋ยวจะต้องไปธุระก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายๆแรงๆเดี๋ยวจะไปดูหมายที่เราได้ปลานิลนะครับเผื่อได้ปลานิลมาเผากินกับเด็กๆนะครับคลิปนี้ก็ได้ปลาสามตัวอยู่นะครับพอได้แกงใส่หน่อไม้ส้มนะครับจังใดก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยครับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ